ไหมจ๊ะ
ท่านพ่อเจ้างั้นหรือ ข้าลองดูจากทางข้าต่างหากว่าจะมีทางหรือไม่ แต่โลวังกรคือพี่ชายของอังลุต่างหาก
พี่ ใช่ นี่ซ่อนรูป
พี่ชายของลุง อยู่ข้างหลังนี่แหละ แต่ไม่มีบาเรีย ไม่สามารถเข้าไปได้
นี่พึ่งนี่ซ่อนรูป
นี่ไงมาแล้ว
ตาลุงเริ่มกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว ดูดิครับ
ตอนนี้ ท่านพ่อเจ้านวล เหมือนครั้งก่อนเลย
ใช่ท่านชาย
ที่ข้าเผชิญหน้าครั้งแรก ความน่ากลัวเริ่มกลับมาแล้ว
แล้วเราจะเอาไงดีท่านชายตอนนี้ และน้องนวลก็เป็นห่วงท่านพ่อเขามากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แต่ดี
แล้วท่านพ่อของข้าจำข้าได้ไหมจ๊ะ
ข้าก็ไม่รู้เช่นกันแต่ดี ที่ตาลุง
เอาพึ่ง
ไม่มีลูกสมุน
น่ะซื้อตัวนอกไปได้บ้านเดี๋ยวปะ
ดูนอกบ้านดีบ่าตาปู
เขาจำเราไม่ได้แล้ว
เพื่อเขาเลยไงเยบ่าเฮ้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวในตู้น้อยเย็นนี่บ่ะอย่าพูด
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะพี่ FC ทุกคน ก็ในวันนี้นะพี่ FC ทุกคนน้องนวลเนี่ย ผมได้บอกกับน้องนวลแล้วนะว่าตอนนี้พ่อเขาเนี่ยได้กลับมามีวิชาอาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งน้องนวลก็ไม่เชื่อนะครับน้องนวลก็บอกอยากจะมา กับพ่ออยากมาเจอพ่อซึ่งวันนี้ผมก็ได้พาน้องนวลมาด้วยนะครับ อยู่นี่ครับ
สวัสดีจ้ะ
ก็ ถ้าผมมาทั้งสองคนเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยซึ่งในวันนี้นะครับพี่ FC ทุกคนผมก็ได้พาท่านชายมากับผมด้วยนะเพราะยังไงก็ถ้าผมมีท่านชายปุ๊บอย่างน้อยก็ตาลุงก็จะเข้ามาทำร้ายผมกับน้องนวลไม่ได้ยังไงก็ท่านชายก็ยังมีวิชาอาคมอยู่นะถ้าตาลุงเข้ามาเนี่ยยังไงก็ต้องโดนท่านชายก่อนอยู่แล้วยังไงท่านชายก็ต้องมีวิชาอาคมป้องกันตัวอยู่แล้วนะครับพี่ FC ทุกคนก็ในวันนี้นะผมจะพาน้องนวลมานะผมไม่รู้ว่าน้องนวลจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อว่าผมก็ได้พูดให้น้องนวลฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่น้องนวลก็ไม่เชื่อผมนะก็วันนี้น้องนวลต้องมาเห็นกับตานะว่าตอนนี้ตาลุงเนี่ยไม่ใช่คนปกติเหมือนเราแล้วนะเพราะผมมาครั้งก่อนเนี่ยเหมือนจะเข้ามาทำร้ายผมอย่างเดียวเลยนะพี่ FC ทุกคนก็เอาอย่างนี้นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผมจะพาน้องนวลกับท่านชายเนี่ยไปหาตาลุงกันเลยนะว่าตอนนี้ตาลุงทำอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะผมมาครั้งก่อนเนี่ยตาลุงเหมือนกำลังทำพิธีอะไรสักอย่างนะจะเข้ามาทำร้ายผมเอาอย่างนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่ FC ทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
พวกเจ้าทำข้ามาเลย
เอาอย่างนี้นะ ได้ครับซึ่งน้องนวลก็น้องนวลพร้อมไหม
ข้าอยู่ดูสิ
น้องนวลถ้าเจอพ่อน้องนวลก็
ว่าอาการของ ท่านพ่อ เจ้านวลนางคิด
น้องนวลถ้าเจอพ่อน้องนวลอย่าเข้าไปหานะพี่
เรื่องไร
บอกน้องนวลไว้ตอนนี้ตาลุงไม่ใช่คนปกติแล้วนะ
แล้วตาลุงเกิดสิ่งใดกันขึ้นหรือเจ้าเชน
ก็หลังจากที่ พี่ชายเขากลับมาเนี่ยเหมือนกับว่าพี่ชายเขามาให้วิชาอาคมกลับมาถ่ายทอดวิชาอาคมให้กับตาลุงเหมือนเดิมแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ตาลุงอ่ะมีวิชาแก่งกล้ามากเลยท่านชาย ใครๆเข้ามาก็
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวข้าจะปกป้องให้ แต่ข้าไม่สามารถทำร้ายตาลุงได้หรอก
เพ
เพราะเห็นแก่พ่อนางทิพย์
ราะแค่เราจะพาน้องนวลมา
ด้วย การ
เจอ ตาลุงไงว่าตาลุงตอนเนี้ยไม่ใช่คนปกติแล้ว เฮ้ย ตาลุงท้าทายท่านชายนะตอนนี้ ท่านชายอย่าไปใกล้นะ ตาลุง ท่านชาย
มันเกิดอะไรกัน
ท่านชายระวังตัว
ทำไมข้าเข้าใกล้ไม่ได้เลย
ตาลุงเริ่มมีวิชาอาคมกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น ข้าไม่ได้มัน ตั้งหลายวัน เปลี่ยนไปเชียวหรือ
ใช่ตาลุงตอนนี้ ขนาดพี่ผมมาพี่ผมยังโดนเลย แล้วเราจะช่วยตาลุงได้ไหมท่านชายตอนนี้
ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน ขนาดเจ้าพรหม ยังโดน แต่
แล้วเราจะเอาไงดีท่านชายในเมื่อตาลุงเป็นอย่างนี้
ข้าไม่รู้เช่นกัน เจ้าเป็นสิ่งใดกันหรือ
ท่านชายท่านต้องช่วยพ่อข้าให้ได้นะจ๊ะ
ข้าหาวิธีช่วยเจ้า ท่านพ่อเจ้าดีอย่างไร
ซึ่งตอนนี้น้องนวลเห็นกับตาน้องนวล
ข้านึกไม่ออกเลยว่าจะช่วยเจ้าดีอย่างไร เพราะตอนนี้ ข้าอยากปล่อยวางทั้งหมดทั้งสิ้น แต่มันเกิดเรื่องแบบนี้ข้าหลบเป็นหัวจริงๆ
แล้วพอจะมีทางที่ช่วยท่านพ่อข้าได้ไหมจ๊ะ
ท่านพ่อเจ้างั้นหรือ ข้าลองดูจากทางน้องข้าต่างหากว่าจะมีทางหรือไม่ แต่ โลวังกร
พี่
คือพี่ชายของอังลุต่างหาก
ใช่ นี่ซ่อนลูก
พี่ชายของอังลุง อยู่ข้างหลังนี่แหละ แต่ไม่มีบาเรีย ไม่สามารถเข้าไปได้
นี่พึ่งนี่ซ่อนลูก
ยังไงมาแล้ว
ตาลุงเริ่มกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว ดูดิครับ
ตอนนี้ ท่านพ่อเจ้านวล เหมือนครั้งก่อนเลย
ใช่ท่านชาย
ที่ข้าเผชิญหน้าครั้งแรก ความน่ากลัวเริ่มกลับมาแล้ว
แล้วเราจะเอาไงดีท่านชายตอนนี้ และน้องนวลก็เป็นห่วงท่านพ่อเขามากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แต่ดี
แล้วท่านพ่อของข้าจำข้าได้ไหมจ๊ะ
ข้าก็ไม่รู้เช่นกันแต่ดีที่ตาลุง
เอาพึ่ง
ไม่มีลูกสมุน
น่ะซื้อตัวนอกไปได้บ้านเดี๋ยวบะ
ดูนบ้านดีบ่าตาปู
เขาจำเราไม่ได้แล้ว
เพื่อเขาเลยไงเยบ่าเฮ้
ไม่เป็นไร
โดนตุ้ยน้อยยันนี่บ่ะอย่าพูดนะพูดมึงนี่
ညပါအလောဟာကီခရညဖုမှုရဖုမှုဟာကီခရ
แต่ลุงแกจำไม่ได้เลยนะเขาหลอกล่อให้น้องนวลจะเข้าไปหานะแต่ท่าน
เจ้านวล
อย่าเข้าไปนะ
เจ้าอย่าเข้าไปใกล้นะ เดี๋ยวมันเกิดอันตรายกับเจ้า
พอพี่พรมมาพี่พรมยังโดน
แต่ดีที่ครั้งนี้ ลุงผู้นี้หรือท่านพ่อเจ้านวล ไม่มีลูกสมุน ทุกครั้งเมื่อครั้งก่อนตุเดือมากที่ข้ามา มีทั้งกระหัง ปอบ
และตอนนี้บริวารดอนน้ำปลุ้นน้ำเปรี้ยกันแล้วอู้หรอบ้าหมอ
เปล่บุยที่ไปเย็นนะก็บ่
ซึ่งตอนนี้บริวารของมันกำลัง
ที่บ้า
จะจ่ายนี่นะพี่พี่ FC ทุกคนเหมือนกับว่ามันกำลังจะใช้บริวารมันกลับมาเหมือนแต่ก่อนแล้วนะซึ่งตอน
หนีกลับมาแล้วหรือ
ใช่
เจ้ากระหังกับเจ้าปอบ ข้าได้ยินข่าวมา แต่อยู่ในล่าไม่ใช่หรือน่าจะต๊อกมึง
ใช่ เดี๋ยวมันจะเรียกมันจะใช้สะกดจิตไอ้หางกับไอ้ปอบนะมันจะเรียกกลับมาดิ
มันได้งั้นหรือเจ้าชิน
ได้ครับมันมีวิชาคมแกร่ง
ข้าปลดปล่อยมันแล้วนะ
เพราะตาลุงมันกลับมามีวิชาอีกแล้วท่านชาย เรา
นี่
มันจะเรียก
ข้าต้องไปเตือนเจ้าปอบกับเจ้ากระหังนั่น
ใช่ต้องไปเตือนน้องปะทู
ไม่เช่นนั้น สิ่งไม่ดีตามมาแน่นอน
ใช่ นี่นะแล้วเราจะเอาไงดีท่านชายในเมื่อน้องนวลเนี่ย เฮ้ยตาลุง ท่านชายระวังนะตาลุง
เจ้านวล
เอ้ยพ่อตะบมูกบ่
เฮ้ย
เจ้าเดินทำไมวะ
ก็
เจ้าเดินกลับมานี่ เจ้าอยู่กับเจ้าหลังหัก
มันไม่ใช่พ่อของเจ้าแล้วน้องนวล มันไม่ใช่พ่อของน้องนวลแล้วนะ
เจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ เจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ เจ้าอย่าเข้ามาใกล้เลย
เฮ้ย 这就是死呀，是还没来，
เฮ้ย ท่านชายระวัง
这个
คือเรื่องอะไรหรือ
เขาบอกว่า
干嘛啦？你说哎，就是呀，
อยากตายเลยไง
是还没的，
เจ้า
啊？
นวลเจ้าทำไมเจ้าชินนุ่น แล้วมีกระติงไม่ดีกับเจ้า
这就是呀，啊？
ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพูดสิ่งใด แต่เจ้าเป็นถึงท่านพ่อของนางทิพย์นางจัน
เฮ้ยท่านชาย
เป็นอะไรกัน
ตาลุงเอาแล้ว ระวังตัวนะท่านชาย
มันเกิดอะไรขึ้น
น้องนวล ท่านชายเป็นไร ท่านชายถือ
ท่านพ่อทำอะไรท่านชายนะ
ท่านชายท่านชายท่านชาย
มันเกิดอะไรขึ้น
ท่านชายระวัง
จริง
ตาลุง ท่านชาย ท่านชายระวังท่านชายท่านชาย ผมติดสิ ตาลุงหยุด บาเลยดู เฮ้ย ท่านชายเป็นไร
เจ้าทำข้าได้เจ้าทำ
ท่านชาย
เจ้านวลเลยหรือเจ้าเชน
ท่านชาย
เจ้าทำข้า
ระวังตัว
ข้ายอมให้เจ้าทำ
ท่านชาย น้องนวลไม่ต้องร้อง ตอนนี้ตาลุงไม่ใช่คนปกติเหมือนเราแล้ว ท่านชาย ซึ่งตอนนี้ท่านชายโดนเล่นงานแล้วนะพี่พี่ FC ทุกคน ผมไม่รู้ว่าตาลุง
เป็นไรหรือเปล่าจ๊ะท่านชาย
ไม่เป็นไรหรอก
นี่นะครับตาลุงมันกลับไปกระตม
ก็เจ้าทำความปลอดภัยก็ดีแล้ว ช่าง
ท่านชายเป็นไงบ้างครับ
เมื่อเป็นอย่างนี้
哈哈哈
แล้วดูตาลุงดิครับเสียงดุมาก
哈哈哈哈哈！这都是谁呀？啊，这都是谁呀？我呢？哈哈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 哈！
จะดูสิ
น้องนวลมานั่งใกล้ๆพี่นี่ ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวท่านชายเผื่อจะช่วยตาลุงได้ เราไม่รู้เลยจะช่วยได้หรือเปล่า นี่ครับ ตอนนี้ท่านชายก็กำลังนั่ง ทำสมาธิอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ ท่านชายก็โดนเล่นงานแล้วผมกับน้องนวลเนี่ยต้องอยู่ต้องระวังตัวดีๆเลยนะครับ ขณะท่านชายนี่ยังมีวิชาอาคมแกร่งกล้ามากขนาดตาลุงยังเล่นงานได้เลยนะ ท่านชายเป็นไงบ้างครับ ตาลุงก็เฝ้ารอเรานะ ดูดิครับ ตาลุงไม่อยากลองของกับท่านชายนะ เมื่อตอนนี้ท่านชายดีขึ้นยังครับ
ช่างสบายตัวจริงๆ
แล้วตอนนี้ตาลุงเราจะเอาไงดีท่านชาย
ตาลุงงั้นหรือ
ใช่ครับ
ตาลุง ข้าไม่อยากทำอะไรปุ่มปามอีกเจ้าเชน
ครับ
เจ้าไม่รู้หรอกเจ้าไม่ได้เป็นข้า
ใช่ท่านชายซึ่งตอนนี้ผมแค่
เมื่อข้าก่อนข้ามาขอโทษขอขมากับตาลุงแล้ว ข้าไม่อยากทำร้ายตาลุงอีก
ไม่เราแค่อยากจะพาน้องนวลเนี่ยมาหาพ่อเขาอยากรู้น้องนวลอยากรู้ความจริงไงแล้วตอนนี้น้องนวลได้รู้ความจริงยัง
ใช่ไง
จ้ะ ข้ารู้แล้ว
ว่าพ่อของเจ้าเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่คนปก
พ่อเจ้าไม่ใช่คนเดิม
ใช่
แต่เจ้าไม่ต้องกลัว ข้ากับท่านน้องข้า จะเร่ง ทำให้พ่อเจ้ากลับมาให้เร็วที่สุด และรีบกำจัดพี่ชายของลุงให้เร็วที่สุด
ใช่ต้องกำจัดตาลุงเอางี้ท่านชายเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเดินทางกลับดีกว่านะ และตาลุงเนี่ยเราคงจะทำอะไรไม่ได้หรอก
ถ้าเป็นเมื่อก่อนข้าไม่ขอขมาข้า สามารถทำได้
ครับผม
แต่พ่อตอนนี้ ข้าขอขมา และข้าเรียก ตาลุงว่าท่านพ่อ
อืม
ข้าไม่สามารถทำอะไรคุณบัมได้
ครับผม
ไม่ฉะนั้นข้าก็ผิดต่างหาก และข้าก็โดนท่านปู่ของข้าลงโทษ
ครับและเอางี้ท่านชายเดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่าเนาะ
งั้นไปกันเถอะเจ้าเชน
เพราะ ใช่ครับ ไป ไปครับ เดี๋ยวเอางี้นะครับไปน้องนวล ก็เอางี้นะพี่ๆ FC ทุกคนผมกับท่านชายเนี่ยกับน้องนวลเนี่ยต้องขอเดินทางกลับก่อนนะเพื่อความปลอดภัยของน้องนวลกับผมนะตอนนี้ท่านชายก็โดนเล่นงานหนักพอมานะน้องนวลก็ได้มาเห็นความจริงแล้วนะว่าตอนเนี้ย พ่อของเขาเนี่ยกลายเป็นผู้ที่มีวิชาคมแกร่งกล้ามากไม่ว่าใครต่อใครเข้ามาแล้วก็ จะโดนทำร้ายอย่างเดียวนะพี่ๆ FC ทุกคนก็พี่ๆ FC ก็เห็นแล้วนะว่าตอนที่ท่านชายจะเข้าไปปุ๊บเหมือนกับว่ามันใช้คาถาอะไรของมันสักอย่างหนึ่งนะทำให้ท่านชายโดนท่านชายกรีดร้องทรมานเหลือเกินนะพี่ๆ FC ทุกคนแต่ผมมาวันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆนะผมแค่อยากพาน้องนวลเนี่ยมาเนี่ยน้องนวลไม่เชื่อว่าพ่อของเขาเนี่ย ไม่ใช่คนปกติแล้วตอนนี้ได้น้องนวลก็ได้เห็นกับตาแล้วนะพี่ๆ FC ทุกคนก็เอางี้นะเดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวผมกับท่านชายและก็น้องนวลเนี่ยจะขอเดินทางกลับก่อนนะยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะพี่ๆ FC ทุกคนก็ไว้โอกาสหน้านะเดี๋ยวผมจะมาจัดการพี่ชายตาลุงกันดีกว่านะว่าตอนนี้ เรามาให้น้องนวลได้รู้ความจริงนะเอางี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาก่อนนะพี่ๆ FC ทุกคนสวัสดีครับ